สวัสดีครับ วันนี้นะครับแซม White Shadow นะครับก็จะมารีวิวในการทำอาหารนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวการทำสปาเกตตี้นะครับ ส่วนในกระทะนี้นะครับก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศนี่นะครับมะเขือเทศเอาเข้าไปใกล้มากไม่ได้เดี๋ยวกล้องพัง อ่านี่นะครับ นี่คือจะเป็นการคั้นน้ำมะเขือเทศสดๆเลยนะครับ ก็จะผสมน้ำเปล่าด้วยนิดหน่อย เพื่อไม่ให้มันเข้มข้นเกินไป สำหรับนี่นะครับเป็นหม้อต้มเส้นนะครับ เส้นที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ เป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้นที่อะไรเนี่ย
เส้นเส้นเส้นนั่นแหละเส้นมักกะโรนีอันเอ้ย
พาสต้า เออเส้นมักกะโรนีนะครับมักกะโรนีแต่เรานำมาหักครึ่ง
เอ้ยอันนี้เส้นเส้นอะไรวะเส้นสปาเกตตี้อันนี้มักกะโรนี
อ่ะเออเส้นสปาเกตนี่เออเอออันนั้นแหละ
เออนั่นแหละครับ
อันนี้เส้นสปาเกตตี้นะครับ เราหักครึ่งนะครับ เพื่อว่าง่ายในการกินนะครับ
ดูผมจะเขย่าห้าพันครั้ง
เขย่าห้าพันครั้งแล้วจะมาเป็นก้อนเดียว
ใช่ ใช่เหมือนโครามัส
ครับผม ส่วนเนี้ยผมได้ผัดเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็เป็นมอคโคลี่หมูสับเห็ดหอม แล้วก็ ผัดกับน้ำมันงาคุณเราจริงๆใช้น้ำมันพืชอ่า <laughs> แล้วก็กระเทียมนะครับ เล็กน้อยนี่นะครับ ขั้นตอนในการทำนะครับ
ลงแล้วนะ
เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ
ลงแล้วนะ
แล้วก็บี้เพื่อที่ว่าจะให้มะเขือเทศมันละเอียดนะครับ แล้วสักพักเนี่ยมันก็จะข้น ในการปรุงก็จะใช้แค่ เราไม่มีบ้านเชนไม่มีซอส ซอสน้ำซอส ซีอิ๊วขาว
ตอนนะ สีขาวมีดิ
มีไหม
ต้องมี
ไม่มีอ่าซีอิ๊วขาวไม่มีเราจะใช้ซอสแม็กกี้ฝาเขียว
ที่ มี
ฝาเขียวมีโอเค ฝาเขียวแล้วก็เกลือแค่นั้นนะครับ ในการปรุง อ่านะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับคนไปเรื่อยๆนะครับคนไปเรื่อยๆ อันนี้เราใส่เส้นลงไปแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ เมื่อคนมาได้สักครู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ซอสมะเขือเทศของเราก็จะเริ่มเข้มข้นจริงๆจะคนนานกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาครับ เพราะว่าหิวรีบแดกกันแล้ว เอาแค่นี้ก็พอนะครับ พอเริ่มได้ที่สักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะทำการปิดไฟคนนะครับ ปิดไฟครับ ปิดไฟอ่าครับ ปิดไฟแล้วคนครับ
มันใช่แล้ว
อ่าเอาอ๋อเหรอ อ่าเปิดไฟครับ เปิดไฟ
อ่าไม่กี่
อ้าวคราวนี้เปิดไม่ติดอ่ะติดแล้ว อ่านี่นะครับ ปิดไฟนะครับ ปิดไฟ อืมปิดไฟคนนะครับ แล้วก็ใช้ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ผมผัดไว้ก่อนคือมอคโคลี่นะครับ ก็มาเทลงใส่ ปาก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 ตามปริมาณนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเท ผมยังคิดว่ารู้สึก ซอสมะเขือเทศมันอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ซอสราดสปาเกตตี้แล้วนะครับ นี่นะครับ อือหือยังไงครับ สีสันน่าแดกมาก แต่รสชาติไม่ได้เรื่อง อ่า นี่นะครับสำหรับเส้นตอนนี้ก็
เอาขึ้นมาเช็ค
ก็ก็ก็ต้องลองเอามาเซ็กดูนะครับ เส้นในเส้นนี้คือยังไม่สุกครับ ยังเป็นแท่งอยู่
วิธีการเช็คนะฮะ
วิธีการเช็คนะครับ ก็ใช้ความรู้สึกเอานะครับ
อันนี้มันคืออะไรน้ำจิ้มมันบอก
เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการทำสปาเกตตี้นะครับ ตอนนี้นี่นะครับ หนูลองยาของเราเลย เด็กชายเชน
นะฮะ
ได้หรือยังครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คือไม่รอแล้วนะครับ จริง ๆ ผมก็ก็
เอาเลยได้ไหมนี่
ข้าวหมาบ้านกูหน้าตาอย่างนี้เหรอเอา
แดกไปแล้วนะครับผม อ่า เป็นไงครับ
ไปให้หมด มันมีเพื่อนเยอะ
สุดยอดครับรสชาติ
ตรวจยอดเลย
อืม ส่วนบนเตานี่นะครับ ก็เราจะมีเห็ดอุนจินะครับ แล้วก็มีหมู
นายเห็นเส้นไหมเส้น เส้นนี่
หมู
กล้องหันไปทางนั้น
นะไหนไหนไหน
นี่คือเส้น
เห็ดออรินจิไม่ใช่เหรอ
ครับเส้นครับ
เส้นเส้นสปาเกตตี้
ครับ ใช่แล้ว
ใช่แดกเข้าไป
เอาเขียงกับมีดมาด้วย
ไป
เหมือนขี้
เด้อ
<laughs> มันขี้
แดกก็ไม่ต้องขี้แตกได้อยู่ดีเราต้องทำให้เหมือนขี้ที่สุด
นี่เห็นไหมนี่
นี่
แดกเข้าไป
มือนี่หยุมมันไปเลย
ไหน
ไม่กูมีช้อน
<laughs>
ตักแป้ง
เปะ
คุณรู้ไหมว่ามันเป็นโภชนาการนะนี่หารอย่างนี้เลยเหมือนขี้กินง่ายขี้ไม่แสบดาก
อันนี้แหละ ล้างง่ายดี
ขอจบการรีวิวการแดกขี้กันเท่านี้ครับ
ข้าว
อ๋อเหรอข้าวครับ